สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีคุณแม่ศรีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้ผมกับคุณแม่อยู่ที่ร้านเจ๊ศรีข้าวมันไก่ตอนไหหลำในโซนบางครุเราผมบอกเลยแทบไม่มีใครไม่รู้จักเพราะถือว่าเป็นข้าวมันไก่อันดับหนึ่งในชาร์ตเลยเพราะคนบอกว่าเลยว่าข้าวมันไก่อร่อยมีหลายเจ้าแต่ถ้าในโซนนี้ต้องยกให้ร้านนี้จริงๆกินตั้งแต่ระดับไรเดอร์ส่งอาหารมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่มิเตอร์แม้กระทั่งระดับเจ้าสัวยังกินร้านนี้
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ในระดับใดท่านสามารถเลือกมารับประทานได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดข้อมูลเบื้องต้นก่อนร้านเราเนี่ยเปิดแต่หกโมงเช้าเลยหกโมงสี่สิบห้านั่นแหละปิดสี่โมงเย็นส่วนใครอยากจะโทรมาสอบถามเอออยากให้เขาไปรับงานนอกงานในงานบุญโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง สาม เก้า เก้า สี่ หนึ่ง ผมรู้เบอร์ได้ไงมันติดอยู่ข้างหน้าผมผมอ่านเอา <laughs> ส่วนนะครับนะฮะเมนูนะครับเราแจ้งบอกมีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ที่สำคัญถ้าท่านมานั่งรับประทานท่านอด ไม่มีทางจะได้เจอคุณแม่ศรีในตำนานเลยต้นกำเนิดเจ๊ศรีข้าวมันไก่ตอนไหหลำแต่เราถือว่าเราโชคดีมากได้รับเกียรติจากคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยนะคุณแม่ที่สละเวลามาให้รายการผมตรงนี้เลยผมต้องบอกแบบนี้ก่อน
จ้า จ้า
ปัจจุบันเนี่ยคุณพรซึ่งเป็นลูก
จ้า
ลูกสาวดูแลบริหารอยู่
อืม
แต่ท่านจะรู้ไหม
อืม
ต้นกำเนิดอยู่ข้างๆผมแล้วคุณแม่ศรีเรานั่นเอง
ค่ะ
นะคุณแม่เราเปิดมาอย่างยาวนานเลย
ค่ะ
นะครับหนึ่งเก้าแปดสองนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเลย
ใช่
ผมเกิดเจ็ดเก้าแปดหนึ่งแปดโอ้โหผมผมสามขวบ ผมเพิ่งจะสามขวบคุณแม่เริ่มต้นตำนานแล้วเริ่มต้นจากที่อื่นมาแต่ก็สานกิจการมาจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะถูกต้อง
เหนื่อยไหมคุณแม่กว่าจะถึงทุกวันนี้
อ๋อ อ๋อ ไม่เหนื่อยเลยค่ะเพราะว่ามี มีพอมีลูกแล้วเราก็มีกำลังใจอ่ะมีกำลังใจทำ
อ๋อ ครับ
แล้วก็สามีก็ช่วยด้วย เลยกลายเป็นครอบครัวมีความสุข
อ๋อ อ๋อ
ทำไปก็แป๊บเดียวเหนื่อยก็จริงแต่แป๊บเดียวก็หายเหนื่อยแล้ว
ลูกหลานสบาย
เออลูกหลานสบายแล้วลูกๆก็ว่านอนสอนง่าย
อ๋อ อ๋อ คุณพรคุณพรดื้อไหม
อ๋อไม่ดื้อเลยค่ะ
ไม่ดื้อเลย
เป็นลูกสุดที่รักของอันดับแรกเลย
อ๋อและปัจจุบันที่ผมพูดถึงคุณพรก็คือดูแลบริหารในรุ่นเจนปัจจุบันนี้อยู่
ค่ะค่ะ
นะครับผลตอบรับ ไม่จ๋าผมโม้ กินทุกระดับคนเข้ามาเยอะจริงๆจนผมต้องนัดเวลาเอาคนน้อยๆเพราะว่าผมเสียงดังไงเดี๋ยวจะมาเที่ยงบ่ายนี่ไม่ได้เพราะว่าคนมันเยอะเราจะเกรงใจเขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาช่วงเช้าๆหน่อยเปิดร้านเลยลุยเข้าไปและที่สำคัญถ้าไม่ต้องกลัวติดคอนะ
เออ เออค่ะ ค่ะ
เรามีน้ำซุปร้อนๆให้รับประทานคุณแม่เรามีน้ำซุปอะไรให้เราได้เลือกรับประทานเป็นโถๆบ้างคุณแม่
ส่วนมากเขาทานข้าวมันไก่เขาจะควบด้วยเยื่อไผ่
อ๋อ
แล้วก็ซี่โครงกระดูกหมูต้มฟัก แล้วก็มีสาหร่ายด้วยค่ะ
อ๋อใส่สาหร่ายด้วย
จ้าจ้าส่วนมากเขามาทานแล้วเขาจะต้องสั่ง
และที่สำคัญนะ
ตาม
ไอ้ซี่โครงเนี่ยท่านบอกจะเหนียวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าผมลองมาแล้วผมพิสูจน์มาแล้ว
เออ เออ
เนื้อหลุดจากกระดูกปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเพราะคุณแม่ตุ๋นเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ละลายในปากเลย
จริงอันนี้ผมทดลองมาแล้วเพื่อทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะครับและหลักสำคัญเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรหรือน้ำอัดลมเรามีให้เลือกมากมายแต่เอ๊ะคุณแม่ข้างหน้าผมคืออะไรครับคุณแม่ศรี
เออ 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 เออน้ำจิ้มน้ำจิ้มข้าวมันไก่ค่ะ
เราขายอยู่ที่ขวดละ
ขวดเดียวห้าสิบค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อผม
เออ
ผมบอกไว้แล้วว่าแม่งอร่อยจริงๆแต่ถ้าสั้นทำน้ำจิ้มไม่เป็นไง
อืม อ่า
ท่านเอาไปเลยอันนี้คือพร้อมรับประทานเลยที่แม่
จ้าพร้อมรับประทาน
เวลาเก็บท่านไม่ต้องคิดมาก
เออ
แช่ตู้เย็น
อ่า
ยิ่งเย็นยิ่งดีแล้วออกมานั่งรับประทานเหยาะเหยาะเหยาะเข้าไปตรงไก่ตรงอะไรนะท่านเอ้ยห้าสิบบาทคุ้มคุ้ม
คุ้มค่ะ
นะอ่ะแล้วส่วนข้างหน้าผมนี้คือ ข้าวมันไก่แอนข้าวขาหมูเดี๋ยวบางคนจะรู้เฮ้ยเจ๊ศรีข้าวมันไก่ตอนไหหลำมีแต่ข้าวมันไก่เปล่าไม่ใช่
เออ
ข้าวขาหมูของเราก็มีจัดให้และนี่ก็คืออีกหนึ่งตำนานในโซนบางคุเรานั่นเองยังไงขอบคุณแม่ศรีมากๆที่ให้เกียรติกับรายการเราออกมาเฉพาะกิจจริงๆ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
คุณพ่อสวัสดีครับเชิญครับคุณพ่อครับนี่ แฟนของคุณแม่ที่แบบร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันคนนี้เลยที่เราเล่าเมื่อตะกี้
เนี่ยร่วมร่วมร่วมชีวิตมา
คุณพ่อรับประทานอะไรครับเนี่ย นี่คุณพ่อคุณพ่อก็ยังรับประทานของที่ร้าน นะส่วนคุณพรห่อยังไม่เสร็จเลยลูกน้องผมว่าอนาคตต้องจ้างเพิ่มทุกวันนี้ขนาดนี้ตั้งเยอะแล้วนะและนี่ก็คืออีกหนึ่งตำนานอีกหนึ่งบริบทของโซนบางคุเรากับเจ๊ศรีข้าวมันไก่ตอนไหหลำฝากในอ้อมอกอ้อมใจท่านมาแล้วท่านจะไม่ผิดหวังจริงๆฝากด้วยนะครับนะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะเอาไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมคุณพ่อกับแม่ศรีกับพี่พรจบอยู่ที่ร้านเจ๊ศรีข้าวมันไก่ตอนไหหลำนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาและถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป
อ๋อ
CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอ story แห่งความอร่อยนะผลิตภัณฑ์ดีๆอาหารสะอาดแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณแม่ครับ
ค่ะจ้ะสวัสดีค่ะ
ห้าสิบบาทคุ้มนะคุณแม่นะ
คุ้มค่ะรสดี